จะเอาเข้าไปช่วยเราล่ะ
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อสบายดีสวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวจอนนี่กันแล้วพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งผู้สาวลาวเฮ็ดเวียก ผักกับมะฮุง สบายดีอะ
สบายดี
ผู้สาวลาวงามบ่พี่น้อง
ได้ก็ไปเลยแม่ไม่เฮา
ฟักกับอันบาดฟักมะฮุงอะนะ
ซอยหมก
น้อยโพดบ่เฮาว่าไอ้พร
ตอนใหญ่ๆว่ะ
แม่นจะค่อยแซ่บนะ บรรยากาศพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ นั่นข้าวปุ้นบ่นี่ฮะ บ่บูดดอกถ้าข้าวปุ้นก็เป็นตาแซ่บแท้
เจ๊เป็นบ่ เอาบ่จากถ้วย
เจ้าบ่เฮ็ดนี่
บ่เฮ็ดนำกันหลายคน
โอ้ เออ
คนเมาเฮ็ดเอง
คนมาเฮ็ด
คนเขาบ่ได้นอน อย่าเว้าไหม
มาแล้วที่บอกมัน
<laughs>
อย่าเว้าไหม จากนั้นเขาก็ปิ้นคือไก่เมาซานี่ได้
บรรยากาศ งานมัดแขนซื่อๆ
มันอยากเอ้ย
โอ้ย
มาแล้วบ่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เนาะหอนเนาะ
มาเบิ่งมีสกินเบิ่งลาเราซอยไว้ขนาด
แม่นบ่
มือไม้มันสั้นน่ะนะเพิ่นเมาค้าง
แม่นบ่ต้องถอนติบ่
หันแหละ พ่อยังบ่ได้นอน
บ่ได้นอนจะคน
<laughs>
สินำไปจูนเพื่อนเขาอีพรกับอีลุยเมื่อคืนนี่ เขาบ่มาเขาว่าสินำไปจูนเพื่อนเขาแล้ว
ป้าเพชรงานมาจนบ่จือ เอาออกพาปิดปากคั่นนะ เออกินแต่ก๊อกจับเพิ่นเฮาแต่แม่ข้าวปุ้นฮะ โอ้สาวเปื้องพี่น้องนี่เนี่ยเพิ่นก็มาวันนี้ ไปเฮ็ดงามเด้อเพิ่นมามัดแขน
อย่าได้นี่ผู้บ่าวค่อยได้ผู้นี้
ตายแม่นบ่ คือจะมีผู้บ่าวจักหน้อยแท้เพิ่น
โอ้ ยเนาะค่อยควงเด็กนะ
ว่าบ่เกรงใจผัวเนาะ
ยิ้มแต่แม่หมดเลย ผู้บ่าวก็บ่ยิ้มมา
ว่าบ่เกรงใจผัวเลยเนาะ
กินไหมเจ๊กินยัง
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นตักให้เฮาแต่เออตักข้าวปุ้นพี่น้องมีลาบมีของกินก็มีข้าวปุ้น
10,000 เด้อ 10,000
10,000บ่ คือบ่มีเลือดเด้10,000นี่นะ
เลือด
อยากกินเลือดเด้
จ้า
<laughs>
15มีเลือด
15 บ่
เบิดแอะพอดีเบิดแล้ว
งั้นบ่เฮือเงินซ้ำซะ พี่น้องก็สิมี
กันยิ่งตาย
ต้ม มีลาบ ลาบงัว
เอาไปน้ำอัน
ข้าวปุ้นแซ่บแซ่บเอาใส่ให้เด้
เอาบ่น้ำตาล
บ่บ่เดี๋ยวซีมก่อน แม่นสาวลาวน่าฮักอยู่บ่ เดี๋ยวก็สิมีผู้บ่าวอันมาขอเฟซแล้วบัดนี้ ให้อยู่บ่
ถือมาขอเนี่ยให้บ่มีไผนี่
ให้อยู่บ่
ให้ บ่คิดคุยดิ
เนาะ <laughs>
ไปมาฝากตัว
ฟักซอย เดี๋ยวไปฟักซอย เดี๋ยวถ่ายแล้วจะฟักซอย เพิ่นว่าให้ตัวนี้ไปฟักซอยแล้ว สบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อ มาฟักบักฮุ่งกันพี่น้อง ตั้งแต่ให้ได้กินอยู่บุ ฮ้อนอีหลีเนาะ
งาม
มื้อนั้นแหม มื้อวานมื้อก่อนเนาะ ฝนตกเบิดมื้อ คือสิคักเนาะ เมื่อคืนเฮ็ดเวียกก็จั่งบ่ได้นอน
แม่น มีแต่เวียกบ้าน
มามื้อนี้อันตอนนี้ก็วนเวียกอยู่เฮือน บ่ได้มาซ่อยเวียกเพิ่น ปกติก็สิมาแต่มื้อวานตอนแลงพู้นแหละ พวกเขาเอาอิงกระชวนก็ แต่ว่าบ่ได้มา ยังถ้ามัด แม่นมาทีหลังก็ได้ อ้าว สาวนี่คืองามแท้
ขายอ ให้ด้วยขายอ
เข้ามาหุ่งแล้วก่อน
ไป ไปนั่งฮะ
เอาไหม ไอเวียกก่อนไหม
แม่นบ่ เดี๋ยวไฟผูกแขนไปยายเขา เขายังบ่ได้มัดที่ไข่แขน
เออ เอาไปยายไว้ก็ได้เฮ้ย บัดเขาออกไปจังมัดก็ได้
น้องเอ้ย เบิ่งตอนบักฮุ่งเลยนะ ใหญ่สมใจแท้ว่าบัดนี้ ของเฮาแท้ใหญ่กว่าของเจ้า
อีจนคนบ่มีแข้วแน่
กลืนลึดรส ตาย มือกล้องไอ้ตัวพอใจนะ หน้าเบิดอึมครึมตาย สิจ้างแล้วก็เหล้าขาวจะก๊อก
เอาเบียร์ซะ
ก็เบียร์เปลือง
เบียร์เครื่องขวดซะ
<laughs> เฮาเราฮู้กันอยู่เนาะ แต่เฮาคนอื่นนั่นติ
คนอื่นมันบ่ไว้ใจ
ข้าวปุ้นบ่
ไปเสิร์ฟโต๊ะเขาบ่คอน บ่ ค่อยสิเอาไปเสิร์ฟพุ้น
อัน
อยู่นี่ค่ะ
ตักเอาใหม่เจ้านะ
อาลาบเพิ่นละบ่
ไปเลยวะ
ยัง
เอาโต๊ะอันนั้นละบ่เด้ อันนี้ละบ่ไปเลยไหม โต๊ะเขาอยู่อันนี้ละบ่ กูแต่ง เอาโต๊ะเขาอยู่ เดี๋ยววันนั้นลุยสิเอาไป เพิ่นยังฆ่าแล้วจับกล้อง เขาจะจับกล้อง จะกันหาเองไป
เอาแต่อันนี้นี่ไปฮะ
เอาอันนั้นไปท่าเอาอันนั้นไปท่า ลาบเบิด เอาเขาบักคอน
เอาเขานางอ้นนั่นน่ะ
อีอ้นฮะนะอีอ้นนะ
ไอ้ราคามันบัก
ให้บ้านเฮานี่นะ
เป็นอะไรเที่ยวคือคัก
เขาอีอ้น บ่ฮู้ติเขาบักซุกอะนะ
เออก็ม่วนอยู่ ลงนาลงไร่ลงสวนเข้าป่าซุมื้อเที่ยวสวรรค์กับพี่น้องเพิ่นถามว่าไปเที่ยวสวรรค์คักอยู่ว่าว่าซั้นก็คักอยู่ดอกเขาก็เข้าป่าซุมื้อ ลงคลองบ่ลงคลองก็เข้าป่า
แม่มันไม่ได้เอา ได้หับเลี้ยงวัว
แม่นบ่ อยู่อันไสเกาะ
ม่วนก็เลี้ยงงัวนะ
น้องปัดหน่อยดิ
หนองปัด
ดำกะย่า
บ่
ให้งานจนย้อยเลย
แม่น
มานี่ดู Come on baby
Come on โอ้ยคือเดี๋ยวอันมัดผมหั้นเด้เนาะ
มันสั่นหาเองแน่น่ะมันซื้อเองแน่น่ะ แน่เนาะ
แม่นก็เขาสิเปิดอันนั้นเนาะมึงเข้า YouTube โลดเด้อ
เฮ็ด
เขาหากันมา
แล้วก็
ผู้มานำหลังคนนี้
โอ้หอมกำลังมา
เออเป็นคนลาบไปจากอ้อ
ลาบไปเพื่อนเราได้ไหมโต๊ะอันนั้น
ลาบสองสามสมันบ่พอกิน
ต้องซ่าน ว่าตำบักหุ่งกินซะไม่โทษ
อะไรมัน
มึงตอนบักหุ่งพี่น้อง
ของบ่าวจอนนี่นี่เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บเนาะ
แม่น
แซ่บสุดๆแล้วแหละ
บ่แซ่บสิไปไส
ทั้งแซ่บทั้งแสบ แดดร้อน
มื้อนี้มาครบแก๊งเลยตรงนี้เนาะ สิเป็นแนวใดบุ
ก็จังว่านี่แหละ
บางนิดแห่งส่วนไปกินเลยหัน
เป็นยังไงบ่มีโครงการคนละหลังหรอ
ติดโครงการที่บ่
แถวนั้นมึงยืม
เพื่อไผใส่
อึดหวาเกือบ
มาโลด
มาโลด
อยู่ขนาดอึดหวา บ่เป็นอย่างเที่ยวสีทนได้ ทนแท้ทนว่า
ที่จริงว่าสิมาแต่วานนี้เฮาก็ได้ วานนี้ก็มาบ่ เอาอิงกับชวนมาแต่วานนี้แต่บ่ได้มา
เขากินกันหมดแล้ววะ ยังจะบอกคนกิน
อันทางกัน
โต๊ะทั้งหมอนิดทั้งพี่นะ ทั้งโต๊ะหมอนิดนี่นะ
ว่ามันกินหลายๆเจ้าซักนั่นก็ต้องมีเจ้า
อย่าเฮ็ดนะ
สองสามลาบสองสามตัก
พี่น้องก็เฮาก็ขอฝากไว้กับส่ำนี้เด้ออย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่เด้อสบายดีสวัสดีครับ